กัมมุนา วัตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ เป็นวันพุธ วันที่ 26 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันพุธวันนี้ ก็จะขออนุญาตนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษา เรียกว่าเป็นสมบัติทิพย์ เป็นของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามพระเดชพระคุณพระราชพรหมยาน หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็คิดว่า พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็จะลำลึกนึกถึงองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อได้เป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่าด้วยบุญบารมีขององค์หลวงพ่อก็ดี กลิ่นศีลกลิ่นธรรมข้อวัดปฏิบัติของท่านนั้น เรียกว่าขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนแล้วครับผม ท่านมีบุญบารมีมาก ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่านนั้น เรียกว่า ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้น เรียกว่าเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับผม ท่านได้ทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนา ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ทำประโยชน์ให้แก่สาธุชนญาติโยม เรียกว่าพี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่านี่แหละครับผมได้รับประโยชน์จาก บุญญาบารมีขององค์ท่านนี้มากมายหนักหนานั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนี้ ก็มี หลายรายการพอสมควร แต่ละชนิดนั้นล้วนแต่เป็นที่ปรารถนาของศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ผ้ายันก็ดี พระคำข้าวก็ดี พระหางหมากก็ดี นะครับผม หรือน้ำมันชาตรีก็ดี วัตถุมงคลทิพย์ แต่ละอย่างแต่ละชนิดนั้นล้วนแต่ เรียกว่าณทุกวันนี้ค่อนข้างจะเป็นราคา สูงพอสมควรนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าสมัยองค์ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีท่านยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น ท่านได้แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญ มากราบสักการะบูชาท่านอยู่ เป็นระยะเวลาอยู่หลายปีนั่นก็คือ แหนบ รูปเหมือนองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั่นเองนะครับผม แหนบรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้น ท่านได้สร้าง แล้วก็ได้แจกให้กับศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมทำบุญกับท่าน อยู่ทั้งหมด5รุ่นด้วยกันนะครับผม รุ่นแรกนั้น ท่านสร้างและเสกปีพ.ศ. 2520 แล้วครับผม ปรากฏว่าได้รับความนิยมได้รับความศรัทธาแก่ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผมเพราะว่าสามารถจะไปนำไปเหน็บที่กระเป๋าเสื้อก็ดี นะครับผมที่ กระดุมด้านบนก็ดีล้วนแต่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนั่นเอง บางท่านนั้นได้นำแหนบรูปเหมือนองค์หลวงพ่อฤาษีนี่แหละครับผมไปเลี่ยมพลาสติกก็ดี ไปเลี่ยมจับขอบทองก็สวยสดงดงามนะครับผมเรียกว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเองเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าเสริมดวงเสริมดวงนั่นเองนะครับผม แหนบ ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีนั้น ทั้ง5รุ่น ตั้งแต่ปี 2520 แล้วครับผม เป็นลักษณะเหมือนกับแหนบที่เราอาจจะคุ้นตาพอสมควรทั่วๆไปนั่นเอง แหนบองค์หลวงพ่อฤาษีนั้น ออกแบบเรียบง่ายแต่ว่า ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม ด้านบนของแหนบนั้นเป็นฉัพพลังสีเป็นรัศมีพุ่งออกมาสว่างไสว นะครับผม ถัดจากแหนบลงมานั้น จะเป็น รูปองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษี ประดิษฐานตรงกลางแหนบ เป็นรูปเหมือน ครึ่งองค์หน้าตรงนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นแล้ว ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีได้ บรรจุ อักขระเลขยันต์ที่เป็นเรียกว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง นั่นก็คือ มะ คำว่ามะ อะอุนั่นเอง อักขระยันต์ เป็นมงคลทั้ง สามพยางค์นี้ไม่ธรรมดานะครับผม มีความหมายลึกซึ้งและเป็นของสูงส่งยิ่งนักนั่นเอง มะอะอุ ก็คือหัวใจของพระศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละครับผม มะอะอุนั้น เป็นบทพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์และสูงค่ายิ่งนักเปรียบเสมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้น ได้ กำหนดปริศนาธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมของท่านได้นำไปประพฤติปฏิบัติน้อมเข้าสู่กายสู่ใจนั่นเองนะครับผม ท่านจะเห็นว่า อักขระยันต์มหามงคล ตัวแรกดูซ้ายมือนี่แหละครับผมนั่นก็คือคำว่ามะนั่นเอง มะนี้ มีความหมายลึกซึ้งสูงค่าอย่างนักเพราะว่าคำว่ามะ ก็หมายถึง มหาบุรุษหรือมะหมายถึงมหาปุริสะ นั่นเองนะครับผมเป็นมหาบุรุษที่บำเพ็ญบารมี มานาน เรียกว่า เปี่ยมไปด้วยศีลเป็นพื้นฐานในการบำเพ็ญบารมีมายาวนานนั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้น มะก็หมายถึงศีลนั่นเองนะครับผม อักขระมหามงคล องค์ที่สองก็คือคำว่าอะนะครับผม อะประดิษฐานอยู่ด้านบนแหนบนี้นั่นเอง อะ หมายถึงว่าแปลว่าแสงสว่าง อะ หมายถึงอโลโก อะ หมายถึง แสงสว่างที่เกิดจากการบำเพ็ญภาวนาสมาธิเป็นรัศมีสว่างไสวไกลไปทั่วทั้งจักรวาลนั่นเองเพราะฉะนั้น คำว่า อะ ก็คือสมาธินั่นเองนะครับผม มะก็คือศีล อะก็คือสมาธิ อีกพยางค์หนึ่งที่มีความสำคัญละเอียดอ่อนยิ่งนักนั่นก็คืออุมะอะอุนะครับผม ความหมายปริศนาธรรมคำว่าอุอุก็คือปัญญานั่นเอง นะครับผม อุก็คือปัญญา ปัญญาแห่งการ บรรลุธรรมนั่นเองปัญญาแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อสรุปใจความย่อปริศนาธรรมของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีแล้วมะ อะ อุก็คือศีล สมาธิ และปัญญานั่นเองนะครับผม ดังที่กราบเรียนเบื้องต้นนะครับว่า วัตถุมงคลทิพย์สมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั่นก็คือแหนบ องค์หลวงพ่อนั้นแจกศรัทธาญาติโยมมีทั้งหมด5รุ่นด้วยกันรุ่นแรกนั้น ท่าน แจกในปีพ.ศ. 2520 ก็คือสร้างปี 20 นั่นเอง รุ่นที่ 5 นั้นเป็นรุ่นสุดท้ายปีพ.ศ. 2534 นะครับผม จะเป็นแหนบลงยาสีสวยสดงดงามนั่นเองสำหรับแหนบท่านเจ้าคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น จะเป็นกระไหลทอง กระไหลเงินแล้วก็ลงยาสีโดยเฉพาะรุ่น 5 ปี 2534 นั้น เป็นลงยาสีสวยสดงดงามนั่นเองด้านหน้านี้จะ เหมือนกันหมด นะครับผม ภาพรวมจะคล้ายๆกันนั่นเอง เพราะว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีองค์ท่านนั้นได้ละสังขารปีพ.ศ. 2535 นะครับผมสิริอายุได้ 76 ปี นั่นเองนะครับผม สำหรับภาพรวมของแหนบรุ่นนี้ที่แอดมินนำมาประกอบ รายการเป็นตัวอย่างนี้ เรียบง่ายกะไลทองสุกปรังดุจทองคำนั่นเอง นะครับผมองค์หลวงพ่อนั้นประดิษฐานอยู่ตรงกลาง ด้านถัดลงมานั้นจะเป็นโบ ศิลปะงดงาม ภายในโบนั้นจะมี นามท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั่นเอง นามองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เป็นตัวหนังสือไทย เป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยมสวยสดงดงาม เรียบง่ายแต่ว่าดูแล้วเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนั่นเองนะครับผม ใบหน้าแววตาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนั้นเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาธรรมต่อลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม อนุชนคนทุกรุ่นนั่นเองทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านหลังของแหนบ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น จะเป็นแผ่นโลหะก็คือแหนบพร้อมใช้หมายความว่าด้านหลังนี้เราสามารถจะเหน็บที่กระเป๋าเสื้อ อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจเหน็บลงที่กระเป๋าเสื้อได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเรานำไปเลี่ยมรักษาสภาพเอาไว้ให้สวยสดงดงามก็จะ มีความสวยอนันตกาลนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบไซส์หรือว่าขนาดของแหนบ ไปพร้อมๆกันแล้วครับผม เมื่อเรานำแหนบ รูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทที่เราใช้ในทุกวันนี้จะเห็นว่า ในภาพรวมนั้น ขนาดหรือว่าไซส์จะใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทนี่แหละครับผม ก็ถือว่ามีขนาดกำลังงามนั่นเองไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนั่นเองนะครับผม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามนั่นเองนะครับผม เราลองวัดความสูง ตั้งแต่แหนบด้านหลังนี่แหละครับผม สูง4 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม กำลังงาม เหน็บกระเป๋าเสื้อกำลังสวยสดงดงามเป็นอุดมมงคล แก่ชีวิตเรายิ่งนักนั่นเอง แต่ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า ของศักดิ์สิทธิ์ของสูงของเก่าสมบัติทิพย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น สมควรที่จะนำไปเลี่ยม รักษาสภาพดีกว่านะครับผม เลี่ยมตามกำลัง ทรัพย์ของเรา ความกว้าง ของ เหรียญแหนบนี่แหละครับผม โดยประมาณนะครับผม กว้างก็ประมาณ2 เซนติเมตรนั่นเอง ถือว่ากำลังงามอย่างที่กราบเรียนนะครับผม เส้นรัศมีด้านบนแหนบนี้ เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม มีมิติ มุมมอง เรียกว่า มีความสวยสดงดงามอลังการ งานสร้างนั่นเองนะครับผม เป็นกลีบซ้อนกันนี่แหละครับผม ถัดลงมานั้นเป็นอุณาโลม เหมือนเส้นขนมจีน เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ตัวหนังสือ อักขระต่างๆคมชัดลึกนะครับผม เส้นเกศาท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อละเอียดยิบนะครับผม เมตตาของท่านนี้กลมดิกละครับผม แววหน้าแววตาองค์หลวงพ่อนั้น เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นละครับผม เส้นสายจีวร ละเอียดพริ้ว คมชัดลึกนั่นเอง จะไม่ตื้นเขินนะครับผม โบด้านล่างพริ้วอ่อนไหว ตัวหนังสืออย่างที่กราบเรียนว่า เป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัด ท่าซุง เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนนั่นเองนะครับผม การเวลาผ่านมาถึงทุกวันนี้ เรียกว่าร่วม50 ปีเข้ามาแล้วนะครับผม เกือบครึ่งศตวรรษเกือบ50 ปีแล้วครับผม ถ้าเรานับตั้งแต่ปี 20 มา 27 มา 34 มานะครับผม เกือบครึ่งศตวรรษนั่นเอง ท่านใดที่มีสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษี โปรดนำ มาเลี่ยมสวยๆน้อมสู่กายสู่ใจติดเนื้อติดตัวแล้วครับผม อานุภาพนั้นครอบ จักรวาลก็ว่าได้ จะเห็นสภาพแสดงถึงความเก่า นะครับผม สำหรับอานุภาพวัตถุมงคลทิพย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนั้น รวมทั้ง แหนบรูปเหมือนองค์หลวงพ่อด้วยนั้นมีความเชื่อความศรัทธากันว่า อุดมมงคล มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมเป็นอย่างสูง นอกจากนั้นนั้นยังอุดมไปด้วยโภคทรัพย์โชคลาภนะครับผม ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนั่นเอง และมีความพิเศษอยู่ประการหนึ่ง ที่มีความเชื่อความศรัทธากันว่า แนบ รูปเหมือนองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ดีหรือว่าวัตถุมงคลทิพย์ พระคำข้าวพระหางหมาก และวัตถุมงคลทิพย์อีกหลายอย่างของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อฤาษีนั้น เรียกว่าสามารถป้องกันอันตรายได้ทั้งปวง สามารถที่จะป้องกันรังสีฝนเหลือง รวมทั้งนิวเคลียร์นะครับผม เรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลน้อมจิตอธิษฐานเอา อันนี้เป็นความเชื่อถือความศรัทธาส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านที่มีวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมยาน พระราชพรหมยานและหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั้น วัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านนั้น สามารถจะอาราธนาด้วยบทพระคาถานี้ได้ทุกๆอย่างนะครับผม นั่นก็คือว่าท่านจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนั่นเอง เมื่อตั้งนะโมสามจบแล้วพระคาถาสั้นๆล่ะครับผม บทพระคาถานั้นเริ่มต้นง่ายๆ อิทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้เถิด เพียงเท่านี้แหละครับผมนะโมสามจบแล้วท่องบทพระคาถาว่าอิทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดช ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้เถิด นี่แหละครับสามจบแล้วก็เราก็อาราธนาตามความปรารถนานั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้เถิด ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณพระราชพรหมยาน หรือท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ